สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ 2 ธันวาคม 2566 ก่อนนอนมาพูดคุยกับพี่น้องอสมครับพร้อมแจ้งข่าวสำคัญอสม2เรื่องนะครับ เรื่องที่1ครับ พี่น้องอสมท่านใดที่เป็น ชาวนา ก็ยินดีด้วยนะครับได้รับเงินไร่ละพันไปแล้วนะครับเขามีการโอนตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 จนถึงวันนี้ 2 ธันวาคม 2566 ทั่วประเทศ ก็มีเกษตรกรชาวนาได้รับเงินไปแล้ว3,800,000 กว่ารายนะครับรวมทั้งพี่น้องอสมที่เป็นชาวนาด้วยก็ได้เงิน แต่ ที่สำคัญกว่านั้น ก็คือ ยังได้รับเงินไม่ครบทุกรายนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารธกส.เพราะว่าธนาคารธกส.เนี่ยเวลาเขาโอนไร่ละพันเนี่ยเขาโอนตาม ข้อมูลที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งให้ในการลงทะเบียนปลูกข้าวของชาวนา ตอนนี้มีชาวนายังไม่ได้รับเงินอยู่ประมาณ 800,000 รายนะครับ ก็จะมีอสมอยู่ในนี้ด้วยอสมที่เป็นชาวนาแต่ยังไม่ได้รับเงินก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าทั้งชาวนาปกติที่ไม่ ได้เป็นอสม และอสมที่เป็นชาวนาเนี่ยรวมกันแล้วนี่ รวมแล้วชาวนาที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันนี่มีอยู่ 800,000 ราย ถามว่าเขาจะโอนตอนไหนธกส.จะโอนเมื่อได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีการทยอยโอนให้ ต่อไปนะครับ ตามข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะครับตามแหล่งข่าวธกส.เปิดเผยบอกว่า กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวให้ธกส.เนี่ยทุกวันที่ 20 ของเดือน แล้วก็ธกส.จะโอนทุกวันที่ 28 ของเดือนเรามารอกันว่าจะเป็นจริงไหมโดยถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือวันที่ 28 ธันวาคมเนี่ยก็จะมีการโอน ในรายที่ยังไม่ได้รับนะครับไร่ละพัน ส่วนใครไม่ได้วันที่ 28 ธันวาต่อไปก็ไป รอรับโอน 28 มกราอย่างนี้ไปเรื่อย การโอนจะสิ้นสุดลง 28 กันยายน 2567 นะครับจะมีการโอนทุกเดือนในรายที่ยังไม่ได้รับจนกว่าจะได้รับทุกรายนะครับพี่น้องอสมท่านใดที่ยังไม่ได้รับไร่ละพันก็รอรับโอนทุกวันที่ 28 ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ 1 แจ้งให้พี่น้องอสมทราบครับ เรื่องที่ 2 ครับ พี่น้องอสมท่านใดที่ยังใช้แอปอสมออนไลน์อยู่ฟังครับ มี การแชร์ข่าวกันในกลุ่มอสมว่า จะมีการยุติ การใช้แอปอสมออนไลน์นะครับอันนี้มีการส่งข่าวกันทางกลุ่มทาง Facebook ทางไลน์ก็ว่ากันไป นะพี่น้องได้รับข่าวบ้างไหมครับ ประเด็นนี้นะครับผู้สื่อข่าวไปถาม ประธานชมรมอสมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นประธานชมรมอสมจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับคุณวิไลวรรณทำนองนี้ครับชื่อเขาชื่อประธานอสมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการยืนยันจากประธานอสมภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่าการที่จะยุติการใช้แอปอสมออนไลน์เป็นเรื่องจริงนะครับ คือจะยุติลงวันที่ 21 ธันวาคมนี้โดยบริษัท AIS นะครับ เครือข่าย AIS ซึ่งเป็นเครือข่ายโทรศัพท์นี่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาพัฒนาแอปอสมออนไลน์ให้และให้การสนับสนุนพี่น้องอสม นะครับ แต่ว่าต่อไปนี้นะครับต่อไปนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุข จะให้อสมทุกคนทุกท่านนี่ ใช้แอป Smart อสมครบทุกคน เพราะนั้น AIS จึงยุติการสนับสนุน แอปอสมออนไลน์ต่อไปแล้วนะครับโดยวันที่ 21 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยAIS เขายุติการสนับสนุนอสมด้านแอปอสมออนไลน์แล้วนะครับก็เป็นอันว่าสิ้นเดือนธันวาคมนี้ พี่น้องอสมก็ยุติการใช้แอปอสมออนไลน์และก็มกราคม 2567 ก็ใช้แอป Smart อสม แบบเดียวกันทั้งทุกคนทั่วประเทศในการส่งรายงานต่างๆนะครับ ในการส่งรายงานอสม1เพื่อรับค่าบริการทำนองนี้เดือนมกราคมต้องใช้แอป Smart อสม เหมือนกันด้วยกันทุกคนส่วนใครที่ใช้แอปอสมออนไลน์อยู่ก็จะสิ้นสุดการใช้วันที่ 21 ธันวาคมนี้ นะครับ เพราะว่า AIS เขาหยุดสนับสนุน 21 ธันวาคมเป็นต้นไปแล้วก็สิ้นเดือนธันวาคมก็ไม่ต้องใช้แล้ว ต่อไปก็ต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอป Smart อสมกันต่อไปในคนที่ยังไม่ได้ใช้แอป Smart อสมนะครับเพราะว่ายุติการใช้ แอปอสมออนไลน์นะครับ ส่วนคนที่ใช้แอปอสม แอป Smart อสมอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าคนที่ใช้อสมออนไลน์มาเนี่ยก็ต้องยุติการใช้ลงก็จะต้องเรียนรู้ การใช้แอป Smart อสมนะครับศึกษาจากคุณหมอของท่านนะครับ คุณหมอของท่านที่หน่วยงานรพสตคงจะเป็นพี่เลี้ยงให้อย่างดีในกลุ่มอสมที่ ยังไม่ได้ใช้แอป Smart อสมเพราะ มกราคม 2567 เป็นต้นไปเขา ให้ใช้แอป Smart อสมทุกคน ทั่วประเทศครับสำหรับพี่น้องอสมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ